สวัสดี วันนี้เรามาแกะกล่องสุ่มกันนะคะทุกคน เป็นกล่องสุ่มมีม นี่เป็นชินจัง ชินจัง มาอย่างแรกเรามาแกะอันนี้กันก่อน ทุงทุงทุง มีมชื่ออะไรจำไม่ได้ เฮ้ย อันนี้ตัวอะไรโกะ รู้จักไหมโกะ เป็นตัวที่แบบ มันมีตรงนี้ด้วย ตัวต้นไม้ กระบอง เฮ้ย พวงกุญแจหาย เฮ้ย ไม่มีพวงกุญแจ ไม่เป็นไร ไม่ต้องซีเรียส มาดูอันต่อไปกัน นี่มีพวงกุญแจ เป็นชินจังที่ใส่เสื้อยีนกางเกงดำ มันยืนหน้าบึ้งแล้วก็แก้มบุ๋มด้วยอะ่ะ อันนี้มีพวงกุญแจดีดีดี อันนี้กล่องต่อไปทุกคน อุ้ย อันนี้ชอบมากมากเลย ว้าว มันนอนตะแคงทุกคน หุย ตั้งได้ด้วย อย่างตึงทุกคน เรามาตั้งตรงนี้กันดีกว่า เอาทำไมมันตั้งไม่ได้อะตรงนี้ เออ นี่ทุกคน อย่างตึงทุกคนคิดว่าสวยไหมเราลืมไปบางอย่างก็คือ สกุชชี่ พวงกุญแจสกุชชี่นี่นะคะ นี่เป็นลาบูบู ลาบูบู ตัวใหม่ที่เขาทาสีมา สีชมพูกับสีเหลือง นี่ ดูยิ้มดิทุกคน รอยยิ้มก็คือเบล เดี๋ยวเราบีบให้ดู เฮ้ย สวยมากทุกคน นุ่มมากทุกคน หอมมากเลยทุกคน ดมดูหอมจริงไหม ได้กลิ่นมาเลย ต่อไปก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ แต่ว่าเราติดอยู่อย่างหนึ่ง ทำไมมันไม่มีพวงกุญแจให้ล่ะเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไร วันนี้มารีวิวสไลม์ที่เรามีกันทุกคน นี่อันนี้เป็นสไลม์ที่เพิ่งทำไปประมาณเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว อันนี้เพิ่งทำยังไม่ถึง1สัปดาห์ อันนี้เป็นสูตรใหม่นะคะทุกคน แต่ว่าเราจะมารีวิวแต่ละสูตรกันก่อน สูตรนี้มี glitter ด้วยนะคะทุกคน เป็น glitter แบบว่ามันตกตะกอนยังไงวะ มันตกลงไปข้างล่าง จริงๆอ่ะมันเป็นทั่วเลย แล้วก็มันตกตะกอนลงไปข้างล่าง เลยมันเป็นเนื้อ มันเลยเหลือแต่สีขาว แล้วก็อันนี้ไม่ใส่ glitter เดี๋ยวเราก็อยากจะบอกสูตรนะคะทุกคน เดี๋ยวเราอาจจะบอกสูตรก็ได้ อันนี้เป็นใช้กาวลาเทกกับกาวน้ำใสนะคะ กาวลาเทกจะใส่เยอะกว่ากาวน้ำใส อันนี้เป็นเนื้อแน่นมาก เนื้อดี เนื้อยืดมาก แต่ว่าถ้าทุกคนเห็นอีกอันอะถ้าทุกคนเห็นอีกอันมันแบบว่าทุกคนจะอึ้งเลย อันนี้เป็นประมาณว่า เนื้อนิ่มนะคะ เนื้อนิ่ม แล้วก็เนื้อเหนียวมาก ทุกคนจะบอกให้ มันเด้งอยู่แต่ว่า เนื้อเหนียวยืดได้ยาวมากทุกคน อันนี้ละมุน เล่นแล้วคือแบบฟินมาก ละมุนนะคะทุกคน คือสไลม์นี่มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะ ส่วนข้อดีก็คือ เราสามารถทำความสะอาดโต๊ะหรือว่า สามารถทำความสะอาดแบบที่เป็นที่เกิดฝุ่นที่มีฝุ่นเล็กๆน้อยๆนะคะ สมมุติว่าตรงนี้มีฝุ่นเนาะทุกคนดูตรงนี้นะคะ นี่เดี๋ยวเราก็จะเช็ดให้ดูอีกแต่ว่าเราก็เสียดายสไลม์นะคะ เพราะว่าจะเล่นอยู่ นี่เราก็เช็ดแบบนี้นะคะ เราก็เช็ดแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ ฝุ่นก็หายไปทีละนิดนี่ไง ฝุ่นก็ติดสไลม์มาด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้เราก็จะทิ้งนะคะ เรือนี้ อันนี้เราทิ้งแล้วนะทุกคน <laughs> นี่ทุกคน คือยืดมาก โอ้ยชีวิตแป๊บนึงนะคะ โอ้ย นี่เนื้อดีมากอ่ะ เราเก็บกันก่อนมารีวิวอันต่อไปกัน อันนี้เป็นสไลม์คือแบบ หมดกาวไปหนึ่งอันนะทุกคน กาวไม่ใช่อันนี้ เดี๋ยวเราจะมารีวิว เป็นกาวขวดใหญ่แบบนี้มันหมดไปครึ่งหนึ่งเลยนะคะทุกคน อันนี้นี่ไม่ใช่นะ อันนี้เป็นอันใหม่ แต่ว่ามีกาวอยู่ เราใช้ไปเยอะมาก เราใช้ไปประมาณเท่านี้เองอันนี้แต่ว่าอีกอันนึง <laughs> ครึ่งขวดนะทุกคน ขวดหรือเปล่าวะ ครึ่งกล่องนะคะ นี่ แล้วก็กาวน้ำใสแล้วก็ใช้ไปเท่านี้นะคะ นิดเดียวกับน้ำใสอะเท่านี้ แล้วก็ส่วนเท่านี้อะเราใช้ไปทำอันนี้ กับน้ำใสจากตรงนี้ ใช้ถึงนี่ แล้วเรามารีวิวกัน มาจ้า นี่คน glitter นี่เป็นแบบ มันเป็นรูปดาวหัวใจ มันเป็น glitter อันละนิดนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิว glitter ให้ เดี๋ยวอุ้ยทุกคน glitter เราหกหมดแล้ว ดู glitter เราหก นี่โอ้โหหกหมดแล้ว เราวางไว้ใต้ลิ้นชักนะคะ glitter หายทุกคน ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวขอหาก่อนเฮ้ยนี่ มันหกได้ไงวะหกดีเนาะเราดูไม่ดี เดี๋ยวก่อนนะคะ อ๋อ นี่ glitter ทุกคนเป็นแบบ <gasps> หกหมด ไม่สนลูกใคร นี่ทุกคน glitter มันเป็นแบบนี้นะคะ มันอยู่ในถุง มาทุกคน นี่นะ อุ้ย อันนี้นี่คือแบบมันมีฟองอากาศด้วยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ อันนี้เป็นสูตรใหม่ของเรา อันนี้มันเป็นสูตรเก่ามากทุกคน คือแบบ อันนี้นี่เนื้อฟิน เนื้อเด้งมาก เนื้อนุ่มมาก อันนี้เนื้อมันจะไม่แน่นนะคะ ทุกคน เราต้องออกมาเล่นครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันจะติด มันโต๊ะของเรามันไม่ใช่เป็นโต๊ะไม้นะคะ มันเป็นโต๊ะเขาเรียกอะไรอ่ะ มันไม้ มันไม่ใช่ไม้อ่ะ โต๊ะของเราไม่ใช่ไม้นะคะ มันแบบเดี๋ยวมันจะกินโต๊ะเอา ฟิน ฟินมาก อันนี้มีเสียงนะคะ เนื้อไม่แน่น แต่ว่าเนื้อเด้งเนื้อนุ่มเนื้อฟิน แต่ว่าอันนี้เนื้อมันแน่น อันนี้ก็ยืดได้ยาวมากนะคะทุกคน ยาวจริงๆเลยนะคะ จะบอกให้ ถ้าคือก่อนจะเล่นคือเราต้องล้างมือนะคะ หลังเล่นก็ต้องล้างมือนะคะ เพราะว่าสไลม์นี่มีข้อเสียอยู่ ข้อเสียก็คือมันมีสารอะไรไม่รู้เหมือนกันนะคะ เรายังไม่ได้ค้นหา เรายังไม่ได้ข้อมูลมานะคะ แต่ว่าเล่นก็ปลอดภัยนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีความอันตรายสำหรับเด็กนะคะ ที่แบบว่าเดี๋ยวบางคนก็บางทีอาจจะเห็นน่ากินไปหน่อยนะคะ บางคนก็กิน มันมีข่าวอยู่นะคะทุกคน แต่ว่าเราต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ในการเล่น ทุกอย่างมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะ เป็นไปไม่ได้อะอะไรมันจะมีแต่ข้อดี บางทีอาจจะเป็นไปได้ก็ได้ไม่รู้เหมือนกันเนาะ คนก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ของเล่นก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียทุกคนแป๊บนึงนะคะ มือฉันเป็นอะไรเนี่ย อ๋อ เป็นคนดำ คนดำ นี่ทุกคนคือแบบมันยืดมากกุม คือเราไม่ไหวเลยทุกคน เราอยากเล่น glitter <laughs> เดี๋ยวสไลม์กินโต๊ะของเราไม่ไหวไม่ไหว เนี่ยทุกคน ฟินมาก คลิปนี้น่าจะสั้นไม่ก็ยาว สั้นแหละ ถ้าเราไปนี่มันกินโต๊ะแล้วทุกคน เฮ้ยชีวิต โอ้ย เดี๋ยวมันกินโต๊ะนะคะ นี่เหรอเราจะให้ดูแค่นี้ก่อน เฮ้ยทุกคนคือแบบใหญ่มากแล้วก็จับแบบเต็มมือเต็มคำเอ้ยไม่ใช่เต็มคำดิเต็มมือ นี่เล่นสไลม์เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย